วันนี้มาสปาหน้าแม่นะคะ อยู่บ้านกันเฉยๆ แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงได้เลยสองฝั่ง แป๊บนึง เนี่ยค่ะ ก็ ฝั่งนี้ แม่ทำหน้าตรงก่อน เงยเงยเงย อ่ะดูใต้ตานะคะ ดูตาฝั่งนี้นะคะ กับตาฝั่งนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ดูตรงแก้มนะคะ ดูตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ กับอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมคะ เนี่ยแต่เราชัดๆเลยก็นี่จะดูตรงนี้มากกว่า เมื่อกี้เราก็เน้นเป็นสองตัวนี้นะคะ ตรงนี้ นี่ก็ทำลองกันครั้งแรกนะคะ หน้าสองฝั่งเนี่ย เห็นไหมคะ จะไม่เท่ากันเลย ซ้ายกับขวา แม่จับฝั่งนี้หน่อย เออ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะทำอีกข้างหนึ่งให้หน้าแม่ตรง อันนี้หน้าแม่เบี้ยวไปเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้เน้นเนี่ย ต่อไปเราจะเก็บตรงนี้ได้ด้วย ก็จะ ดูซ้ายกับขวานะคะ ว่าข้างไหนหน้าเด็กกว่ากันนะคะ ตรงนี้นะ เมื่อกี้เน้นตรงนี้ก็ใช้สปา อันนี้ทำที่บ้านแม่ทำให้ลูกได้นะ เดี๋ยวปีใหม่นี้แม่จะได้สวยๆกันนะ ก็จะเป็นอันนี้เป็น line corrector ค่ะ แล้วก็ใช้นี่ดูเจลที่เราใช้กันจริงๆ มีตัวนี้ด้วย แนะนำอันนี้เป็น Too Faced นะคะสำหรับ แม่เราแบบบางทีเขาไม่มีเวลาว่างนะ ลูกๆซื้อให้แม่ได้แล้วนะ โอเคเดี๋ยว ทำอีกฝั่งหนึ่งให้คุณแม่ต่อกันนะคะ